การที่เราเอาใจแค่ชั่วขณะหนึ่งไปสัมผัส มันเหมือนเป็นแกลบช่องว่างที่เราได้ดีฟ ได้รู้สึกลึกซึ้ง และก็ได้รู้สึกนิ่ง วันนี้อยากพาทุกคน กลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แบบอยู่กับตัวเองกับตัวเองก่อนสิ้นปี Merry Christmas ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสเนาะเราก็ เพิ่ง ติดหน้าต่างใหม่ ไม่ใช่ติดหน้าต่างสิ เราเพิ่งเปลี่ยนม่านใหม่จากตอนแรกเป็นม่านเก่า ของคนเก่าที่อยู่ห้องนี้เนาะซึ่งห้องนี้จริงๆเป็นห้องรีดผ้า แล้วเราเองก็มา adapt ใช้ โดยการเปลี่ยนให้มันเป็นห้อง ทำงานของเรา ซึ่งเราก็set up โต๊ะไว้อย่างดี มีซื้อมอนิเตอร์ ซื้อไฟมาแปะ แล้วก็มีโต๊ะทำงานแบบ proper มี space ที่กว้างขวาง สาเหตุที่ชอบห้องเนี้ยก็คือข้างหน้ามันจะเป็นวิวต้นไม้ของที่บ้านเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออห้องเนี้ยแหละสงบที่สุด แล้วก็ห้องเนี้ยมันอยู่ทางทิศเหนือ และมันอยู่หลังบ้าน มันก็เหมือนไม่ค่อยได้โดนแดดหน้าบ้าน เราก็เลยเลือกห้องเนี้ยมาเป็นห้องประจำการของเรา ซึ่งก็เนี่ยมีชั้นวางของมีอะไร แต่ว่าถ้าในคลิปเพื่อนจะเห็นที่รีดผ้าอยู่หลังหลังเราถ้าเราถ่ายอีกมุมหนึ่งเพราะว่าห้องเนี้ยเป็น ห้องรีดผ้าประจำบ้าน ก็ นะ แต่ยังไงเราก็รู้สึกว่า ห้องนี้แหละ perfect ที่สุดเพราะมันแบบเล็กๆ กระทัดรัดสงบ มีเสียงต้นไม้ มีสีเขียวๆให้เราได้มอง อ่ะ เข้าเรื่อง ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่าแบบช่วงที่ผ่านมาในปี 2024 เนี่ย ทุกอย่างมันดูเร็วมากเลย ไม่ใช่เร็วในเรื่องของแค่เวลาเนาะแต่มันเร็วในเรื่องของ daily life ที่มันเหมือนถูกแรงพุชอะไรบางอย่างของสังคมที่มันทำให้ เราต้องขับเคลื่อนไปด้วยความเร็ว ซึ่งวินรู้สึกอย่างนั้นเนาะไม่แน่ใจว่าทุกคนคิดอย่างนั้นไหมลองคอมเมนต์ในส่วนนี้มาให้ฟังกันหน่อย คือวินคิดว่าแรงกระเพื่อมของโซเชียลมีเดียสังคม และการประสบความสำเร็จมันถูก push ทำให้เรารู้สึกว่าต้องใช้ชีวิต 1 วันอย่าง very productive แล้วก็รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การตื่นนอนมา ต้องแบบ ทำอะไรสักอย่างหากิจวัตรประจำวันทำไม่ว่าจะเป็นการไปวิ่งการ คือต้อง productive อะไรสักอย่าง แล้วพอทำงานเสร็จ you ก็ต้อง productive ในเรื่องงาน แล้วก็ไม่ใช่แค่ productive ในเรื่องงาน แล้วก็ต้องหางานเสริม แล้วก็ after work หลังจากจบงานก็ต้องพัฒนาตัวเองในด้านของ physically อาจจะเป็นเรื่องของการไปยิม การไป hang out การไปเจอโซเชียลเสาร์อาทิตย์ก็ต้องแบบ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่ผ่านมาวินก็อยู่ใน loop นี้เหมือนกันเนาะไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายคนอยู่ใน loop นี้เหมือนกันไหมซึ่งวินคิดว่ามันเป็นแรงกระเพื่อมของสังคมที่ หนักมากในปี 2024 ในเรื่องของการประสบความสำเร็จคำนี้มันจะได้ยินบ่อยมาก แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัววินเอง บังคับตัวเองเรียกว่าบังคับตัวเองให้ฝึก ทดลองทำอะไรบางอย่าง มันคือเหมือนกับการฝึกสตินั่นแหละมันคือการแบบอยู่กับตัวเองแต่เป็นไม่ใช่การอยู่กับตัวเองที่รับรู้ว่าโอเคเราทำงานเราทำงานเราทำสิ่งนี้เราทำสิ่งนี้แต่เป็นการทดลองที่จะเอาใจเนี่ยไปอยู่ที่มือไม่สำหรับเรามันเรียกว่า เป็นการเอาใจไปอยู่กับมือแล้วกันเนาะ ซึ่งก็เป็นที่มาของคลิปโดยการที่เราเนี่ย ทุกครั้งที่เรา จับอะไรบางอย่างเราก็จะ ไม่ใช่แค่จับอย่างเดียวแต่ไปสัมผัสกับมันด้วยเช่นตอนเราแบบตื่นนอนมาตั้งแต่เช้าเราก็จะเก็บเตียงใช่ไหมฮะตัวเราเองเนี่ยตอนที่กำลังเก็บเตียงอ่ะไอ้มือที่เราไปจับกับผ้าคลุมเตียงหรือผ้าห่มที่เรากำลังพับอ่ะ เราก็จะสัมผัสมันสัมผัสถึงเนื้อผ้ามันว่าเป็นยังไงแล้วก็รับรู้ถึงตรงนั้นแล้วตอนที่เราแบบกำลัง เก็บม่านไม่ใช่เก็บม่านสิกำลังเปิดม่านเราก็จะเอาใจไปสัมผัสตรงม่านที่เปิดหรือว่า เปิดประตูห้องน้ำเปิดประตูห้องนอนอะไรเงี้ยเราก็จะเอาใจไปอยู่กับลูกบิด หรือแม้กระทั่งการอาบน้ำของเราเราก็จะ ให้น้ำที่มันผ่านตัวเราออกมา เราจะเอาทุก มันดูเหมือนเวอร์แต่ว่ามันคือสิ่งที่เรากำลังทำแล้วเรารู้สึกมัน work ก็คือ เอาใจของเราเนี่ยไปสัมผัส กับน้ำที่มันไหลผ่านทางร่างกายเอามือไปลองน้ำแล้วรับรู้ถึงการไหลผ่านการ น้ำที่มันหยดที่มันผ่านอ่ะ ซึ่งมันคือการบังคับ ให้ใจเราไปสัมผัสเนาะ ให้ใจเราไปรับรู้ ในสิ่งที่มันลึกซึ้งขึ้นแล้วก็สัมผัสได้เพราะว่าบางทีเราไม่สามารถสมมติถ้าต้องบอกว่าเราต้องโฟกัสงานมีสติกับการโฟกัสงานมันดูเป็นนามธรรมมากเลยแต่ว่าการที่เอาใจไปสัมผัสกับสิ่งที่เอามือหรือเอาความรู้สึกไปสัมผัสกับสิ่งที่เป็นนามธรรมอ่ะ มันดูจับต้องได้แล้วมันก็เป็นการฝึกสติที่ดีมากหรือไม่ว่าจะเป็นเวลาเราไปนั่งอยู่ตรงสนามหญ้าเนาะเราก็จะชอบเอามือเราไปสัมผัสตัว พื้นใบหญ้าแล้วก็จะ รับรู้ถึง ตัว texture ของหญ้าอะไรอย่างเงี้ยความเย็นแล้วก็ความอุ่นของดินของหญ้าซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ มากสำหรับเราแต่การที่เรามันไม่ใช่ว่าเราไปจับทุกอย่างแล้วเรารู้สึกทุกอย่างนะบางทีเราก็ ไม่รู้สึก แบบเราก็ไม่ได้เอาสติไปจดจ่อแต่พยายามที่จะ control ให้เราสัมผัสโดยใช้ความรู้สึกมากขึ้น ซึ่งจริงๆอ่ะตัวเราเองก็พยายามฝึกอย่างเงี้ยมาสักระยะหนึ่งเลย แล้วเรารู้สึกว่าการที่เราเอาใจแค่ชั่วขณะหนึ่งไปสัมผัส มันเหมือนเป็นแกปช่องว่างที่ เราได้ดีฟ ได้รู้สึกลึกซึ้งและก็รู้สึกนิ่งไปในตัวเราไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนั้นยังไงดีอะทุกคนแต่อยากให้ทุกคนลองทำมากๆเลยซึ่ง พอเราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหรือพอวินเชื่อว่าหลายๆคนถ้า ได้ทำไปเรื่อยๆมันจะเหมือนรู้สึกว่า ตาในการมองโลกมองธรรมชาติมองสิ่งรอบตัวบางอย่างมันเปลี่ยนไป มันจะมีการมองที่เป็นการมอง ที่ละเอียดมากขึ้นมองการขยับของใบไม้ มองการขยับของก้อนเมฆ มองผีเสื้อบิน มองใบไม้ที่อยู่บนพื้นขยับ แล้วมันก็จะมีความโล่งโปร่งสบายความว่างในช่วงนั้น แล้วมันเป็นความ ว่าง ที่สวยงาม ในช่วงโมเมนต์ที่มันละเอียด การขยับของสิ่งต่างๆรอบตัวมันดูละเอียดไปหมด เราหวังว่าการพูดของเรา <laughs> จะทำให้ทุกคนเข้าใจนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนลองทำ ลองดูลองใช้ใจในการแบบสัมผัสดูอาจจะลองว่าเอ้ยจับมือถือรู้สึกยังไงแต่เราคิดว่า best way มันคือการจับอะไรที่มันมี texture เนาะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อสิ่งนี้มี texture อย่างนี้อ๋อมันมีความ ขรุขระมันมีความนุ่มมันมีความเหมือนขนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าลองทำดูอะ ทำไปเรื่อยๆอะมันจะเหมือนทำให้เราได้แบบ มองสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น มันสวยงามมากแล้วมันก็มีความโล่งสบาย ในโมเมนต์ที่ บางอย่างทุกบางวันแบบทุกอย่างมันดู busy rush ยุ่งไปหมดเลย แต่ในแค่โมเมนต์นั้นมันมีความ อ๋อช่วงขณะหนึ่งอาจจะไม่ใช่แบบ ทั้งวันอาจจะเป็นช่วงขณะหนึ่งที่เงาที่แสงส่องลงมาผ่านต้นไม้แล้วต้นไม้ใบไม้ขยับเกิดเป็น shape ต่างๆเฮ้ยมันสวยงามมันมีเสน่ห์มันอะไรอย่างเงี้ยครับมันดูเหมือนว่าเราอาจจะพูดแบบเราไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่ามันคือความสวยงามในสิ่งต่างๆรอบตัวที่เราจะมองเห็นจากการฝึกตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งวินเองเนี่ยก็ทำมาสักพักก็เลยอยากจะมาแชร์ต่อหวังว่าสิ่งที่วินได้แชร์ไปวันนี้ จะมีความหมายและมีคุณค่ากับ ใครหลายๆคนที่ฟังคลิปวินอยู่ตอนนี้นะครับและหวังว่าปีหน้าเราจะใช้เวลากับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่ลึกซึ้งมากขึ้น และลองเอาไปใช้กันดูได้ครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมสำหรับทุกคน แต่สำหรับวินวินลองทำแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มัน work แล้วเรารู้สึกว่าเราละเอียด ในการมองสิ่งต่างๆ มากขึ้น โดยเฉพาะธรรมชาติเนาะรอบตัวก็มาแชร์ต่อ และถ้าชอบก็ฝากกดติดตามช่อง subscribe ช่อง Vyn Around ให้หน่อยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ปีใหม่ แล้วก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะครับผม เจอกันใหม่ปี 2025 ครับ ให้ทุกคนcelebrate ปีใหม่อย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับใครหลาย ๆ คนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ